คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมของป้าตลาดน้ำเนาะ Thai River Wonder นะ ก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time คุณเจตจะย่องและแจ้งเข้ามาเนาะก็ pg จะมีห้าเกมนะ แล้วก็ พี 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 หรือ พี ที อ่ะ นั่นแหละนะ สามเกม อ่ะ วันนี้ก็คนเล่นตลาดน้ำเยอะอยู่นะ อ่ะ ช่วงต้นเดือนก็จะมีคนเล่นเยอะหน่อยนะทุกคน ก็อย่างว่าละนะต้นเดือน อ่ะ เหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มเกมกันนะทุกคนหลังจากที่หมกได้พูดเอาไว้หลายคลิปมากเลยนะว่าจะแจกนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแจกสักทีนะ ก็เดี๋ยวกติกาหมกจะอ่าแจ้งทุกคนท้ายคลิปนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะ มาทุกคนทุนห้าร้อยบาทนะเหมือนเดิมนะ เราจะไปกันที่เบ็ดยี่สิบ เบ็ดยี่สิบนี่จะเป็นเบ็ดลูกรักรองจากเบ็ดแปดนะ เบ็ดหัวแก้วหัวแหวน โอเค สองร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้ก็ได้หรือไม่ได้ก็ ก็ยังจะแจกนะทุกคนก็คือพูดเอาไว้หลายเดือนแล้วนะ <laughs> ว่าจะแจกนะทุกคนก็ที่แจกก็คือ ยอดซับก็ถึง สองพัน แล้วนะ ตอนนี้ก็ สองพัน กว่าจะ สามพัน แล้วนะ เพิ่งจะได้มาแจกให้ทุกคนนะ อือหือ สิบช่องสาม อือหือ ไอ้เหี้ย ไปลงช่องสี่สวย มะนาวช่องสาม อ่ะ ได้อยู่ โอเค ถือว่าใช้วายคุ้ม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท แต่ไอวายตัวข้างหลังนี่คือไม่ได้ใช้เลย โอเค ช่องแรก ก็มีแตกอยู่บ้างนะทุกคน ตลาดน้ำในกลุ่ม ที่เห็นมาเมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วเนี่ย เหลือเก้าร้อย อื้อหือ ว้าว scatter ก็ยังไม่มาให้ลุ้นเลยนะ อื้อหือ scatter กูเมื่อไหร่จะมา วาย บางทีวายลงมาแล้วก็เราไม่ได้นะทุกคนแม่งลงมาแบบเสียเปล่ามาก อื้อหือ เค เฮีย โอ้โห กริบเลยจากพันสอง หายไปครึ่งนึงนะ เหลืออยู่หกร้อย คิวก็ไม่ได้ อุ้ย อ่ะ มาแล้วนะทุกคน โอเค สิบสี่หมุนนะ ได้กี่ตัวมานะ ห้าตัว เหลือเท่าทุนพอดีเลย ห้าร้อย อืม สามตัวแตกสาม อืม ได้แต่ตัวน้อยๆว่ะไอ้เหี้ย เกิน สี่ร้อยหกสิบ โอ้โห วายกูอุตส่าห์มาซะสวยเลย ได้แต่ตัวน้อยๆ อือหือ อ่า ได้มะนาว มะนาวไปดี พันห้าสิบหก หนึ่งพันสองร้อยสิบหก มะนาวช็อตเดียว สี่ร้อยแปดสิบ เหลือห้าหมุน สวย มะม่วงช่องแรก อื้อหือ ไอ้เหี้ย มะม่วง อืม ถ้าได้มะม่วงนี่คือวายแตก สองตัวเลยนะทุกคน สิบเจ อ่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ดอกสุดท้าย สวย อื้อหือ สวย มะนาวช่องแรก อื้อหือ อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ได้กำไรโคตรๆเลยนะทุกคน ไอ้เหี้ย ไม่โบ๊ะไม่บ้านะ แต่แตกแบบเรื่อยๆนะทุกคน ได้มา สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะ ทุนเราห้าร้อยนะ เราได้มา ห้าพัน นะทุกคนจริง ไอ้เหี้ย ก็คือว่าโชคดีไปนะทุกคน ไม่ได้คิดว่ามันจะแตกเนาะ ก็คือคลิปนี้ก็แตกไม่แตกก็ ก็ต้อง ต้องไอ้นี่อยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าจะมาแจกนะ อ่ะ กติกา ถุย กติกานะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ จำไม่ได้ อ่า ก็ เอาหายไปไหนวะ อ่ะ ก็หนึ่งเลยนะทุกคน กดซับช่อง ช่องหมกเนี่ยแหละนะ หมกสีหยอยอะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ ทุกคนจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ แล้วก็ อ่า แคปรูปหน้าจอนะ ที่คอมเมนต์นะ แคปเอาไว้เป็นหลักฐานเนาะ แล้วก็ไปกดติดตามเพจหมกสีหยอยนะ แล้วก็เอารูปที่แคปน่ะ อ่า ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคลิปนี้นะ เดี๋ยวหมกจะเอาคลิปนี้ไปลงในเพจเนาะ ทุกคนก็เอารูปที่แคปไว้อะไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย โอเค งงไหม ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะอธิบายใน อ่า โพสต์อีกทีนึงแล้วกันนะ ก็แจกสิบรางวัลนะทุกคน รางวัลละหนึ่งร้อยบาทเนาะ โอเค ก็แค่นี้แหละนะทุกคน คลิปนี้ก็มาแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบหมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย